นะฮะและวันอาทิตย์นี้ครับท่านผู้ชมฮะคือวันพรุ่งนี้เนาะ
ใช่ค่ะ
เป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาวันวิสาขบูชานะครับ โดยทางกระทรวงวัฒนธรรมเนี่ยจัดเต็มเลยนะฮะจัดกิจกรรมดีๆทั่วประเทศก็เรียกว่าเป็นสัปดาห์วันวิสาขบูชานะครับชวนชาวพุทธครับมาร่วมสืบสานพระพุทธศาสนาในแบบที่แบบเข้าถึงง่ายเลยแล้วก็ร่วมยุคร่วมสมัยมากขึ้นนะครับซึ่งคุณสุดาวรรณหวังสุภกิจโกศลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมท่านบอกนะฮะว่าไม่ได้จัดแค่พิธีทางศาสนาเท่านั้นนะฮะแบบสวดมนต์นั่งสมาธิฟังธรรม นะฮะแต่ว่าก็ยังมีแบบฟังธรรมออนไลน์นะตอบปัญหาธรรมะผ่านแพลตฟอร์มต่างๆด้วยและยังมีสื่อสร้างสรรค์ใหม่ๆเนี่ยทำคอนเทนต์ขึ้นมานะฮะเพื่อให้คนรุ่นใหม่เข้าถึงธรรมะได้ง่ายยิ่งขึ้นด้วยนะฮะก็เรียกว่าให้ครอบคลุม
ค่ะ
กับทุกเจนเลยนะครับสำหรับกิจกรรมในกรุงเทพเองนะฮะก็จะจัดที่วัดสุทัศน์นะฮะตรงนั้นเนี่ยจะมีทั้งสวดมนต์ตักบาตรเวียนเทียนและเปิดให้เข้าชมพิพิธภัณฑ์ของสมเด็จพระสังฆราชที่วัดสุทัศน์ได้ด้วยนะครับแล้วก็มีการสาธิตทำข้าวมัทุปายาตนี่เขาจะทำกันในช่วงวันพิเศษอย่างวันวิสาขบูชาด้วยนะครับท่านผู้ชมยังมีอีกนะฮะมีบูธขายของนะฮะเป็นของดีจากชุมชนคุณธรรมรวบรวมมาอยู่ที่วัดสุทัศน์ด้วยนะครับไปนะ อิ่มบุญอิ่มใจอิ่มท้องแน่นอนเลยนะครับ